เมืองพิจิตร แปลว่าเมืองงาม เป็นเมืองที่มีเสน่ห์ประทับใจ นอกจากนี้ยังเป็นเมืองที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ คือเป็นที่ประสูติของพระเจ้าเสือ หรือพระสรรเพชญที่แปด พระเจ้าแผ่นดินแห่งกรุงศรีอยุธยา และเป็นเมืองที่ให้กำเนิดนักปราชญ์ราชบัณฑิต คือพระโหราธิบดี บิดาของศรีปราชญ์ พิจิตรเป็นเมืองเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นราชธานี มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานราว เก้าร้อย ปีเศษ แต่เดิมนั้นมีหลักฐานปรากฏอยู่ที่ท้องที่อำเภอโพทะเล บริเวณนครชัยบวร ซึ่งอยู่ห่างไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของตัวเมืองพิจิตรในปัจจุบัน ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรเศษ ในวงเล็บ ปัจจุบันสภาพนครชัยบวร เหลืออยู่แต่คูเมืองเก่า ซึ่งมีน้ำลึกมาก จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์กล่าวว่า เมืองพิจิตรครั้งกระโน้น อยู่ในเขตเมืองละโว เมื่อขอมแผ่ขยายอำนาจเข้ามาในอาณาจักรทวาราวดี ตีได้อาณาจักรโยนกและอาณาจักรโคตบูรณ์ไว้ในอำนาจและเข้าปกครองในฐานะเมืองประเทศราช โดยแบ่งอาณาจักรทวาราวดีออกเป็นมณฑลฝ่ายเหนือ มีสุโขทัยเป็นราชธานี และอาณาจักรฝ่ายใต้ มีละโวหรือลพบุรีเป็นราชธานี พระยาโคตบองเทวราช ผู้ครองเมืองละโว เมื่อเสียเมืองให้แก่ขอมแล้ว จึงพาไพร่พลรอนแรมขึ้นไปทางเหนือ และพักประทับรีพลที่บ้านโกนทันยู และได้สร้างพระนครขึ้นใหม่ อยู่ใกล้กับบึงชัยบวร ปัจจุบันเรียกว่าบึงชีบวน ตั้งชื่อเมืองใหม่ว่านครชัยบวร อยู่ในเขตท้องที่ตำบลบ้านน้อยกับตำบลบางคลาน อำเภอโพทะเลในปัจจุบัน ต่อมาเมื่อราวพุทธศักราช หนึ่งพันห หกร้อย พระราชวงศ์ผู้สืบสาย มาแต่พระยาโคตรบองเทวราชองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า เจ้ากาญจนกุมารในวงเล็บ พระยาโคตรบอง เสด็จประพาสทางชลมารค ไปตามแม่น้ำน่านเก่า ขึ้นไปทางเหนือ เสด็จพระราชดำเนิน ถึงหมู่บ้านสะหลวง มีบึงใหญ่ น้ำลึกใส มีปลาชุกชุม ประกอบด้วยบัวหลวงงามสะพรั่ง เต็มบึง เป็นที่ต้องพระทัย จึงทรงดำริให้ย้ายเมืองจากนครชัยบวรมาตั้งใหม่ ที่บ้านสะหลวง และโปรดเกล้า ให้ฝังหลักเมือง เมื่อวันพุธ ขึ้นสิบสามค่ำเดือนสิบสอง ปีขาน ต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเอ็ด เจ้ากาญจนกุมาร โปรดเกล้าให้ก่อสร้างกำแพงอิฐ ขึ้นด้านเหนือ และ ด้านใต้ยาวด้านละสิบเส้น ด้านตะวันตก และด้านตะวันออก ยาวด้านละสามสิบห้าเส้น ขุดคูเมือง นอกกำแพงลึกหกศอก ด้านตะวันตกเป็นหน้าเมือง ห่างจากลำน้ำน่านเก่าราวสิบห้าวา ตามกำแพง มีการสร้างค่ายคูประตู หอรบไว้พร้อมสรรพ นอกจากนี้พระองค์ยังโปรดเกล้าให้สร้างวัดวาอารามไว้มากมาย ทรงเปลี่ยนชื่อเมืองใหม่ว่าเมืองสะหลวง และมีกษัตริย์ปกครองสืบต่อมาอีกประมาณสองร้อยปี ครั้นเมื่อขอมเสื่อมอำนาจลง ไทย ได้เริ่มทยอยลงมาในดินแดนสุวรรณภูมิ พ่อขุนผาเมืองได้ยกกองทัพเข้าตีเมืองหน้าด่านของขอมได้ เมืองพิจิตรจึงเป็นของไทยตั้งแต่นั้นมา สมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่ออาณาจักรสุโขทัย เสื่อมลง และ ตกเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยา เมืองพิจิตรก็ตกไปอยู่กับกรุงศรีอยุธยาด้วย แต่ความสำคัญของเมืองพิจิตรมิได้ลดลงในรัชสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ เมืองพิจิตรมีฐานะเป็นหัวเมืองชั้นตรี เมื่อพระองค์เสด็จประทับที่เมืองพิษณุโลก ทรงดำริว่าพิจิตรเป็นเมืองที่ลุ่ม เต็มไปด้วยแม่น้ำลำคลอง บึง ลำห้วย โดยเฉพาะบึงสีไฟ ซึ่งมีน้ำขังตลอดปี มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ จึงได้ทรงตั้งนามเมืองพิจิตรอีกนามหนึ่งว่า โอคบุรี ซึ่งแปลว่าเมืองแห่งห้วงน้ำ ล่วงมาถึงรัชสมัย สมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีเรื่องราวของเมืองพิจิตรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือ เป็นถิ่นกำเนิดของพระโหราธิบดีในวงเล็บบิดาของศรีปราชญ์ ผู้มีความสำคัญทางวรรณกรรมของไทยเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งยังเป็นที่ประสูติของพระเจ้าเสือ ซึ่งประวัติศาสตร์ได้จารึกไว้ว่า เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงยกทัพไปปราบหัวเมืองเหนือ ได้พระราชธิดาเมืองเชียงใหม่ให้แก่พระเพทราชา ขณะเสด็จกลับกรุงศรีอยุธยาได้แวะพักแรมที่บ้านโพประทับช้าง พระชายาพระเพทราชาได้กำเนิดพระโอรสที่ใต้ต้นมะเดื่อ พระโอรสที่ประสูติในขณะนั้นจึงทรงพระนามว่าเจ้าเดื่อ ต่อมาพระโอรสของพระเพทราชาได้เสด็จขึ้นครองแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระสรรเพชญที่แปด เมื่อได้ขึ้นครองราชย์แล้วได้เสด็จพระราชดำเนินมาคล้องช้างที่เมืองพิจิตร ทรงเยี่ยมมาตุภูมิที่หมู่บ้านโพประทับช้าง ในการนั้นพระองค์โปรดเกล้าให้สร้างวัดขึ้นเป็นอนุสรณ์สถาน และพระราชทานนามว่าวัดโพประทับช้าง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบัน วัดโพประทับช้างเป็นสถานที่สำคัญ มีพระอุโบสถและพระเจดีย์เก่าที่ชำรุดหักพัง ได้รับการบูรณะแล้ว มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยี่ยมชมอยู่เสมอ สมัยกรุงธนบุรี ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สภาพบ้านเมืองยังไม่สงบเรียบร้อย มีเจ้าเมืองต่างๆ ตั้งตัวเป็นก๊ก เป็นเหล่าถึงห้าก๊ก เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงยกทัพไปปราบก๊ก พญาพิษณุโลกในวงเล็บเรือง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด นั้น เมืองพิจิตรอยู่ในอำนาจของเมืองพิษณุโลก และช่วยพระยาพิษณุโลกจนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบสาม ชาวพิจิตรจึงร่วมมือกับกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตีเมืองพิษณุโลกได้และติดตามทัพไปปราบก๊กเจ้าพระฝาง หลังจากนั้นเมืองพิจิตรได้รวมอยู่กับอาณาจักรธนบุรี รวมทั้งมีไพร่พลเมืองพิจิตรไปร่วมสมทบทัพกรุงธนบุรีทุกครั้งที่ยกทัพไปทางเมืองเหนือ สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง เมื่อครั้งศึกเก้าทัพ ทัพเหนือของพม่ายกตีลงมาจนถึงเมืองพิษณุโลก พม่าตั้งค่ายที่ปากพิง ใต้เมืองพิษณุโลก กองทัพหลวงจากกรุงเทพและกองหนุน มีทัพจากเมืองพิจิตรเข้าร่วมด้วย ได้ช่วยกันตีพม่าแตกพ่ายไป ครั้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง ได้ทรงพระราชนิพนธ์คำกลอนเรื่องไกรทอง ทรงอาศัยเค้าโครงเรื่องจากนิทานปรัมปราของชาวพิจิตรที่เล่าสืบต่อกันมา เนื่องจากเมืองพิจิตรเป็นเมืองที่มีแหล่งน้ำมากมายและมีจระเข้ชุกชุม ปัจจุบันชื่อที่ปรากฏในเรื่องไกรทองได้กลายเป็นชื่อตำบลหมู่บ้าน ตามท้องเรื่องหลายแห่ง เช่น บ้านดงเศรษฐี เกาะศรีมาลา สะไข่ชาละวัน ดงชาละวัน เป็นต้น